ผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับใครที่ไม่ได้ตื่นมาดูก็ถือว่าน่าเสียดายที่บอกว่าน่าเสียดายคือซาอูยิเกสเล่นดีมากๆนะครับมีรายงานว่านักเตะเชลซีติดโควิดเพิ่มสองคนแน่นอนครับนักเตะที่ไม่มีชื่อชัดเจนครับว่าเป็นเตียโกซิลวากับเอ็นโกโลกองเต้ที่ติดโควิดแล้วก็ลงเล่นไม่ได้นะครับแล้วมาดูลัวคูตอบโต้กับแฟนสเปอร์ก็คือการจุปากแบบนี้นะ
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ รวมไปถึงถ้ามีผลการแข่งขันหรือว่าข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในยามเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดหลังเกมที่เชลซีชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ในฟุตบอลคาราบาวคัพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ รวมไปถึงเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะก็มีขยับเหมือนกันนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ แนะนำเลยครับ Suzuki Celerio ครับ ราคาเป็นแค่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดารวมไปถึงสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะฮะ ใครที่ต้องการจะติดตามข่าวสารของเชลซีอย่าลืมไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วย ก็จะไม่พลาดข่าวสารของเชลซีรวมไปถึงของรางวัลที่มีแจกมากมายในเพจของสิงห์ World of Football นะครับอ่ะก็ผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ ใครที่ไม่ได้ตื่นมาดูก็ถือว่าน่าเสียดายที่บอกว่าน่าเสียดายคือซาอูยิเกสเล่นดีมากๆนะครับเชลซีนี่เล่นกับสเปอร์สองนัดนะครับก็ผลการแข่งขันก่อนเลยฮะเมื่อวานนี้เชลซีชนะสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ การจัดทัพของเชลซีนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยประตูเป็นเกป้าครับเกมรับน่าสนใจคือใช้หลังสี่นะครับเชลซีนี่ขวาใช้อัสปริเกต้านะครับซ้ายเป็นธนามาโกสอลองโซขณะที่เซนเตอร์ใช้มาลองซาครับเล่นกับอันโตโนรูดิเกอร์ กลางใช้จอร์จินโยกับซาอูครับตัวรุกไคฮาเวิร์สเมสันเมาส์ฮากิมซีเอ็กแล้วก็โรเมลูลูคาคูซึ่งในระหว่างเกมเนี่ยเหมือนจะมีปรับแผนไปเล่น สี่ สอง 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 ด้วยนะครับก็ถือว่าแปลกเหมือนกันสำหรับทางเชลซีนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยประตูเป็นฮูโกโยริสครับเกมรับจะเพชรแทนกันก้าดาวิสันซันเชสแล้วก็เบนเดวิสครับคู่กลางโอลิเวอร์สกิปกับเปียร์มิลฮอยเบิร์กซ้ายเนี่ยเป็นแมตต์โดเคตี้ขวาเป็นเอเมอร์สันโรยัลครับตัวรุกมีลูคัสมูราซองฮึงมินแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับที่บอกว่าเสียดายอย่างหนึ่งนอกจากซาอูจะเล่นดีแล้วเนี่ยรูปเกมของเชลซีเนี่ยดูมี energy มีพลังครับแล้วก็สองประตูที่เชลซีได้เนี่ยได้จาก คายฮาวเวิร์สครับนาทีที่ห้าเลยต้นเกมเลยยิงด้วยซ้ายนะครับแล้วก็ไปฉลับบล็อกเข้าไปแล้วก็ประตูที่สองได้จากการทำเข้าประตูตัวเองของเบนเดวิสครับเตะสกัดไม่ดีครับจะเพชรกันก้าไปเตะอัดโดนเบนเดวิสเข้าประตูตัวเองก็เลยทำให้เชลซีครับเอาชนะทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าในรายการนี้ต้องเล่นเย่าเยือนนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกนัดหนึ่งเนี่ยเชลซีจะไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันที่สิบสามนะครับคืนวันที่สิบสองแหละนะฮะเตะกันในช่วง กลางดึกนะฮะตีสองสี่สิบห้าเหมือนเดิมนะครับซึ่งหลังจากจบเกมครับโทมัสทูเคิลออกมาเปิดเผยถึงการปรับแผนการเล่นนะฮะมาเล่นแผนนะ สี่ สี่ สอง เลยนะเขาบอกบางช่วงของเกมเนี่ยเขาบอกว่าพวกเราปรับแผนเป็น สี่ สี่ สอง ครับตอนที่เราครองบอลเนื่องจากเราไม่เหลือให้เล่นในสูตรกองหลังห้าคนแล้วครับเราเคยติวมาบ้างเหมือนกันในสนามซ้อมและทีมก็พร้อมเรียนรู้และตั้งใจเล่นกันจริงๆครับเพราะมีบางจังหวะในเกมรับที่เราต้องสลับตำแหน่งมาเล่นแผนกองหลังห้าคนซึ่งทุกคนในทีมก็มีสมาธิกับเกมโดยตลอดนะครับขณะที่ทูเคิลให้สัมภาษณ์ครับถึงฟอร์มของซาอุยเกสที่ฟอร์มดีมากๆครับเขาบอกว่าเขาดูมีความสุขมากขึ้นดูมีอิสระในการเล่นมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เขาแสดงให้เห็นมาตลอดในการซ้อมเขาเล่นได้ดีมากตั้งแต่เกมกับวูฟแล้วครับในเกมนั้นเขาทุ่มเทมากและทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับนอกจากนี้เนี่ยทูเคิลยังพูดถึงฟอร์มของลูกาคูครับว่าผม happy สุดๆครับและมั่นใจว่าเรื่องนอกสนามไม่มีผลอะไรกับเขาเลย ผมเห็นเขาเล่นได้ดีแบบนี้ทุกวันในสนามซ้อมลูคูดูผ่อนคลายมากขึ้นมากเลยฮะตั้งแต่เมื่อวานและเขารับมือกับเรื่องนี้แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นได้ดีและ move on จากมันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยช่วงท้ายเกมมีเซซ่าอาสเปริเกต้าเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับทูเคิลบอกว่าอาสเปริเกต้าเนี่ยคือมีอาการเป็นตะคริวนะครับเหมือนกับ ยืดแล้วจากจากใครที่ดูถ่ายทอดสดเห็นว่าเหมือนเขาพยายามยืดแล้วเป็นตะคริวนะครับซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแต่อย่างใดครับแต่คาเวสเนี่ยหรือว่าคาเวสเนี่ยมีอาการเสี่ยงนิ้วมือหักเลยนะครับถ้าเราเห็นตอนแรกอะว่าคาเวสเหมือนปลายนิ้วก้อยเนี่ย ดูแบบแปลกๆและจับที่ตลอดนะครับเนื่องจากเขาอาการบาดเจ็บที่มือเนี่ยทางทูเคิลบอกว่าดูแย่มากๆแต่ว่าการบาดเจ็บที่มือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใส่เฝือกแล้วก็น่าจะลงเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะส่วนประเด็นหลักก็คือเรื่องก่อนเกมครับที่ว่ามีรายงานว่านักเตะเชลซีติดโควิดเพิ่มสองคนแน่นอนครับนักเตะที่ไม่มีชื่อชัดเจนครับว่าเป็นเตียโกซิลวากับเอ็นโกโลกองเต้ที่ติดโควิดแล้วก็ลงเล่นไม่ได้นะครับขณะเดียวกันครับมีสถิติที่น่าสนใจนะครับในเกมเมื่อวานนี้ฮะก็โทมัสทูเคิลผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาแล้วแปดครั้งรวด นะที่พามาถึงรอบนี้ได้และกำลังจะทำสถิติเป็นครั้งที่ เก้า นอกจากนี้รูเบน ลอฟตัสชีกยังทำสถิติลงเล่นครบ หนึ่งร้อย นัดให้กับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อวานนี้เป็นเพียงแค่เหมือนกับตัวสำรองนะสำหรับทางรูเบน ลอฟตัสชีกสถิติอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยพูดถึงซาอูยิเกสครับครึ่งแรกเนี่ยเขาผ่านบอล สามสิบสี่ ครั้งสำเร็จทั้ง สามสิบสี่ ครั้งครับตีเรียกว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจคือฮาคิมซิเยกเนี่ยได้รับการ โหวตนะครับจาก Sky Sport ให้เป็น Man of the Match นะครับในเกมกับ Tottenham Hotspur จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครสังเกตเนี่ยอาจจะมองว่าซาอูเป็น Man of the Match ในมุมผมผมมองว่าเป็นซาอูครับแต่เมื่อ สถิติขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นฮาคิมซิเยกครับมีโอกาสยิงมากที่สุด สาม ครั้งนะสร้างสรรค์โอกาสได้ถึง สี่ ครั้ง cross บอล หก ครั้งนะเลี้ยงบอล สี่ ครั้งนะครับแล้วก็ทุกอย่างสถิติเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งหมดเลยถ้าดูจากสถิติก็สมควรครับที่ซีเยกจะเป็น Man of the Match นะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็เขาบอกว่าซาวีเกสเนี่ยเข้าสกัดบอลได้ถึง หก ครั้งและตัดเกม สาม ครั้งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆในทีมเชลซีแล้วก็สเปอร์นะฮะก็ต้องบอกว่าซาอูฟอร์มดีจริงๆนะครับนอกจากนี้ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานว่าลูกาดีนเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องสโมสรใหม่ของตัวเองในเร็วๆนี้นะครับโดยนักเตะจะย้ายออกจากเอเวอร์ตันและน่าจะยังเล่นใน Premier League ต่อไปแต่จะไม่ย้ายไปนิวคาสเซิล อย่างที่มันลือกันนะครับโดยเชลซีเป็นทีมที่ให้ความสนใจนักเตะมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่ยังไม่มีการเจรจาอย่างเป็นทางการนะครับอันนี้เป็นข่าวจากฟาบิโซโรมาโน่นะครับขณะเดียวกันครับเลอกิฟส์ตีข่าวว่าถือเป็นปีทองสุดๆแล้วฮะของเมนดี้เอ็นโกโลกองเต้และโจจินโยที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเลอกิฟส์นะครับสื่อชั้นนำของฝรั่งเศสโดยเอโดเมนดี้เนี่ยก็มีชื่อชิงผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของฟีฟ่าในปีนี้ด้วยนะครับเมนดี้ตอนนี้ไปรับใช้ทีมชาติเซเนกัลนะใน Cup of Nations นะครับขณะที่ โก ดอท คอม รายงานว่าเชลซีกำลังพิจารณาทางเลือกในตำแหน่งวิงแบ็กขวาครับโดยมีดูยอนสเตอร์ลิงที่พร้อมจะถูกเรียกตัวกลับมาจากการยืมตัวกับแบล็กพูลนะครับซึ่งดูยอนสเตอร์ลิงเนี่ยสัญญาจะหมดในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับมี ข่าวอื่นที่น่าสนใจเรื่องของอันโตนิโอคอนเต้อันนี้เป็นข่าวจาก The Athletic เลยนะครับเขาบอกว่าคอนเต้เนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับไคลวอลเกอร์เลโรโบรุชชีอเล็กซ์ อ็อกเลตเชมเบอร์เลนเฟอร์กิลฟันไดอเล็กซิสซานเชสอเล็กซานโดรและก็เฟอร์นันโดยอนเต้สมัยที่แก ยังคุมเชลซีคุณลองคิดภาพนะฮะถ้าคอนเต้คุมเชลซีแล้วได้พวกนี้มาสักครึ่งหนึ่งสมมติได้โบนุชชีมานะฮะได้ไคลวอลเกอร์มานะครับหรือว่าได้เฟอร์กิลฟันไดมาโอ้โหรับรองเชลซีโคตรโหดนะฮะแล้วก็จากข่าวตรงนี้จาก The Athletic นั่นแสดงให้เห็นว่า คอนเต้เป็นคนที่ทำงานแต่ต้องมีเงินเสริมทัพนะฮะไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้แกมีข่าวว่าจะไปแมนยูแล้วไม่ไป เรื่องของการเสริมทัพมันคนละทิศละทางเนี่ยแสดงว่าชัดเจนเลยครับว่าคอนเต้เนี่ยแกต้องมีเงินเสริมทัพนะฮะขณะเดียวกันครับก็มีรายงานอย่างเป็นทางการเกมคาราบาวครับวันนี้ครับระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยได้ถูกยกเลิกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็มีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับมีห้าสโมสรใน Premier League ที่ให้ความสนใจในตัวของเฟลิเป้คูตินโญ่ไปร่วมทีมและหนึ่งในห้าทีมเนี่ยมีเอเวอร์ตันด้วยนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ส่วน Daily Mail เนี่ยรายงานว่าแอสตันวิลล่าคือตัวเต็งครับที่จะได้คูตินโญ่ไปร่วมทีมเนื่องจากมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจและยังเป็นโอกาสที่จะได้กลับไปทำงานกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างสตีเฟนเจอราร์ดอีกครั้งนะครับผมเชื่อว่าวิลล่าเป็นตัวเต็งนะสำหรับเฟลิเป้คูตินโญ่นะครับส่วนที่เคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยนะรายงานเป็น Here We Go แล้วก็จาก โก ดอท คอม ด้วยก็คือนิวคาสเซิลเซ็นสัญญากับคีแรนทิปเปียเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนรายละเอียดเนี่ยเขาว่าน่าจะประมาณสักสิบสามล้านปอนด์นะครับแล้วก็มีรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดครับต้องการดึงตัวเซซ่าอาสปริเกต้าไปร่วมทีมเพื่อทดแทนทิปเปียที่ย้ายออกไปเนื่องจากนักเตะยังไม่ต่อสัญญากับเชลซีนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับแหมวันนี้ข่าวอาจจะเรียกว่าอัดแน่นเลยนะครับแต่ว่าก็เราสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีภาพของโรเมลูลูคาคูครับเป็นภาพที่เขาเนี่ยหลักไม่ได้ทำประตูนะครับแต่ว่าหลังจากที่เชลซีได้ประตูที่สองเนี่ย แฟนๆของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยล้อเลียนลูกาคูครับเขาบอกว่าเขาตะโกนออกมาว่าเขาคือนักเตะอินเตอร์มิลานเขาคือนักเตะอินเตอร์มิลานโรเมลูลูกาคูคือนักเตะอินเตอร์มิลานและสิ่งที่โรเมลูลูกาคูตอบโต้กับแฟนสเปอร์ก็คือการจุปากแบบนี้นะฮะนี่คือภาพที่ทางสื่อต่างประเทศเขาเอามาลงให้นะครับก็ถือว่าเป็นการตอบโต้แฟนสเปอร์ได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันสำหรับทางโรเมลูลูคาคูนะครับแล้วก็หลังจากจบเกมเนี่ยมีภาพของโทมัสทูเคิลนะครับที่ไปกอดกับโรเมลูลูคาคูนั่นแสดงให้เห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ของทางโทมัสทูเคิลกับลูกาคูเนี่ยมัน move on แล้วไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นภาพดีๆที่นำมาฝากกันนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ Blue Today น่าจะครบถ้วนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทไว้ด้วยส่วนใครมีความเห็นคอมเมนต์เรื่องราวของหลังเกมที่เชลซีชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ สองศูนย์ นะครับใครมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูทูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุ๊ก